ตัวคุณวันเองตัวคุณเฉลิมเองผมบอกได้เลยว่าเขานะครับมีอิทธิพลทางด้านการเมืองพอสมควรพยายามดันกระแสคนรุ่นใหม่ในพรรคสีแดงแต่มันดันไม่ขึ้นแต่ดันเอาเพื่อนของลูกนะลูกก็เป็นหัวหน้าพรรคเอาเพื่อนของลูกมาเป็นเลขาธิการมาเป็นนู่นมาเป็นนี่มาเป็นตำแหน่งสำคัญสำคัญในพรรคแล้วถีบคนเขาเรียกว่าคนอยู่มาเก่ามาแก่เนี่ยออกจากพรรคนะนี่แหละผลักมิตรเป็นศัตรูแล้วคุณจะได้เห็นเลยว่านะคราวถึงจุดจบของสีแดงเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วคุณมองทิศทางการเมืองไม่ผิดหรอกกับการที่คุณออกมาเนี่ยมันถูกต้องแล้ววันนี้เพียงแต่ว่าท่านเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ยยังเป็นสสบัญชีรายชื่อนะต้องรอขับจากพรรคเท่านั้นนะครับถึงจะไปอยู่พรรคอื่นได้วันนี้เนี่ยนะครับท่านเฉลิมก็บอกว่าขับผมสักทีสิ มาทำลูกผมอย่างนี้ไปทำลูกใครใครก็รักเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับนะมันก็ จะบอกว่าเป็นปัญหาภายใน มันก็ใช่เรื่องนี้เป็นปัญหาภายในแต่มันสะท้อนถึงนะครับตัวของประชาชนอย่างเห็นได้ชัดว่านะครับพรรคสีแดงเนี่ยขนาดพวกเดียวกันเนี่ยคุณยังรักษากันไม่ได้ นะครับ แล้วประชาชนเนี่ยคุณจะนะครับ เอาอยู่ไหมประชาชนบอกว่าทำให้พรรคเสียชื่อเสียงวันนี้เนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งประกาศชัดเจนแล้วว่าสิ่งที่ต้องเรียกคุณวันมาตำหนิเนี่ยเพราะคุณไม่ให้เกียรติผู้สมัครนายกอบจ.ชาญพวงเพชรโอ้โหแค่บอกว่าไม่ให้เกียรติชาญพวงเพชรคุณเอาชาญพวงเพชร นะครับที่พัวพันคดีถุงยังชีพพัวพันคดีอะไรนะ เครื่องออกกำลังกายในสมัยที่เพื่อไทยเองไทยรักไทยเองเป็นรัฐบาลนะที่เขาเป็นนายกอบจ.ปทุมอยู่ ที่มีส่อว่าทุจริตถุงยังชีพตอนรัฐบาลเพื่อไทย เอาชาญพวงเพชรไปเปรียบเทียบกับเฉลิมอยู่บำรุง เอาไปเปรียบเทียบ กับวันอยู่บำรุงบอกว่าเนี่ยไม่ให้เกียรติชาญพวงเพชรก็เลยเรียกมาตำหนิคุณเอาคนสองคนนี้มาเปรียบราคากันได้ยังไง แค่คุณเอาสองคนนี้มาเปรียบราคากันเนี่ย คุณดูถูกตระกูลอยู่บำรุงมากๆอ่ะผมพูดได้เท่านี้ นะครับสวัสดีคุณวิมลพันธ์นะ คุณรู้หรือเปล่าว่าตระกูลอยู่บำรุงเนี่ยตอนคุณเด็กๆเนี่ยเขาสร้างชื่อเสียงให้กับพรรคคุณขนาดไหน นะครับเขาเป็นถึงอดีตรองนายกรัฐมนตรีอดีตหัวหน้าพรรคเสียด้วยซ้ำ เขาเป็นถึงนะครับรัฐมนตรีในกระทรวงหลายๆกระทรวงซึ่งคุณไม่ให้ราคาเขาเลยเหรอ ผมถามเท่านี้แหละแล้ววันนี้คุณเอาตระกูลอยู่บำรุงไปเปรียบเทียบกับชาญพวงเพชรบอกว่า คุณไม่ให้เกียรติชาญพวงเพชร ลุงชาญเอาชิบหายมันคนละเวลกันเลยนะแล้วคุณไปด้อยราคาตระกูลเขาอย่างเนี้ยแล้วคุณคิดว่าจะให้เขารักชื่นชอบนะปานจะกลืนกินและอยู่กับพรรคคุณได้ไหม การที่นะคุณเฉลิมอยู่บำรุงพูดบอกว่าขับผมออกจากพรรคเลยสิมันยังน้อยไปนะครับผมพูดเลยว่ามันยังน้อยไปนะกับการที่คุณเอาเกียรติ จริงๆมันเปรียบเทียบกันไม่ได้และไม่ควรเอามาเปรียบเทียบในฐานะหัวหน้าพรรค มันจะเห็น ได้ชัดว่าหัวหน้าพรรคคนนี้มีวุฒิภาวะไหม นะครับสามารถนำพรรคนี้ให้โตกว่านี้ได้ไหมคือมันชัดเจนมากๆอ่ะกับการที่คุณ นะวันนี้นะในฐานะเป็น นักการเมือง นะผมจะพูดให้ฟังว่า ในการที่จะควบคุมลูกพรรคให้อยู่เนี่ยนะครับ หัวหน้าพรรคไม่จำเป็นต้องลงมาเล่นเองหรอก ในการที่จะสับประสานรอยร้าวรอยแตกร้าวระหว่างสมาชิกพรรคไม่มีความเข้าใจกันระหว่างสมาชิกพรรคด้วยกันคนเก่าคนใหม่คุณต้องมอบหมายให้เลขาธิการพรรคเขาเป็นคนเคลียร์ไม่ใช่วันนี้หัวหน้าพรรคออกมาเปิดหน้าและฉะลูกพรรคผ่านสื่อซะเองวันนี้พรรคไม่แตกก็ให้มันรู้ไปสิครับ ถ้าคุณเล่นปกครองกันอย่างนี้ผมถึงบอกว่าอย่าเอาวิธีการบริหารนะครับของบริษัทเอกชนมาใช้กับการบริหารนักการเมืองโดยเด็ดขาดเพราะนักการเมืองแต่ละคนไม่ได้รับเงินค่าจ้างจากคุณ นะครับถ้าคุณเป็น CEO บริษัทมาก่อนแล้วคุณใช้ระบบการวางอำนาจในบริษัทมาใช้กับนักการเมืองบรรลัยทุกพรรค ผมพูดเลยนะแค่นี้คุณยังแยกไม่ออกคุณจะดูแลพรรคการเมืองได้ยังไง นะ การดูแล นะครับ ในเรื่องของความรู้สึกการให้เกียรตินะครับในเรื่องของนักการเมืองเนี่ยคุณต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเลขาธิการพรรคในการที่จะประสานรอยร้าว ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของคุณที่เป็นหัวหน้าพรรคแล้วไปด่าสาดเสียเทเสียหรือไปตัดรอนน้ำใจผ่านสื่อแต่อย่างใดเลยคุณไม่จำเป็นต้องถึงมือคุณหรอกระดับหัวหน้าพรรคคุณให้ลูกน้องเนี่ยไปเคลียร์กัน และผมจะบอกอะไรให้สิ่งแตกต่างระหว่างพนักงานบริษัทกับนักการเมืองคือ นักการเมืองเขาไม่ได้รับเงินจากคุณ แต่พนักงานบริษัทเขาต้องง้อคุณคุณจะ no care no สนเขาไม่ใช่เรื่องแปลกแต่วันนี้เนี่ยนะครับ นักการเมืองเขามีราคาค่างวดในตัวเขาเอง และเขากินเงินเดือนภาษีประชาชนไม่ได้กินเงินเดือนจากตระกูลพวกคุณเนี่ยสิ่งนี้มันแตกต่างกันผมถึงบอกว่าวันนี้การออกมาทำหน้าที่ในฐานะหัวหน้าพรรคมันจะดูแย่มากกว่าเป็นผลลบมากกว่าผลดีในส่วนของคุณอุ๊งอิ๊งเสียด้วยซ้ำนะครับ นี่อันนี้เตือนด้วยความหวังดีนะครับ นั่นแหละครับ คุณเห็นไหมวันนี้เอาตระกูลอยู่บำรุงไปเปรียบเทียบกับตระกูลนะครับ พวงเพชร ของชาญ ให้มันได้อย่างนี้สินะเขาอยู่เป็นเก่าเป็นแก่ตั้งแต่คุณเด็กๆเสียด้วยซ้ำสร้างชื่อเสียงให้กับพรรคนะอะไรเสียด้วยซ้ำนะสำหรับ คุณเฉลิมอยู่บำรุงเพราะวันนี้คุณจะไม่ให้ราคาเพราะเด็กใหม่มาเล่นหัวกันขนาดนี้คุณจะให้เขาอยู่นะครับโดยไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีเขาก็ไม่อยู่หรอกครับ เป็นใครใครก็ไม่อยู่หรอกครับคุณไม่ต้องห่วงหรอกแต่วันนี้เราเป็นเด็กเมื่อวันซืนนะพูดกันง่ายๆนะครับคุณจะพูดแบบ no care no สนเหมือนลูกคนมีเงินออกสื่ออย่างนี้ไปซัดเขาอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมันแสดงถึงวุฒิภาวะและหัวสมองอ่ะ คุณเข้าใจไหมหัวสมองอ่ะ ขนาดบริหารคนในพรรคคุณยังไม่รู้จักวิธีการบริหารเลย นะคุณจะไปบริหารประเทศได้ยังไง นะพูดแบบตรงไปตรงมาไม่ได้พูดกับความเกลียดหรือไม่ชอบเพื่อไทยไม่ชอบสีแดงหรือไม่ชอบคุณอุ๊งอิ๊งนะแต่หัวหน้าพรรคการเมืองคนไหนก็แล้วแต่ที่มาแสดงวิสัยทัศน์สาดเสียเทเสียลูกพรรคตัวเองอย่างนี้ผ่านสื่ออย่างนี้ผมถือว่าไม่ควรครับ ไม่ควรโดยประการทั้งปวงไม่ว่าพรรคไหนก็แล้วแต่คุณเคยเห็นพิธาออกมาด่าลูกพรรคไหม คุณเคยเห็นพิธาออกมาตำหนิลูกพรรคไหม นะและคุณเคยเห็นจุรินทร์ต่อให้เป็นพรรคประชาธิปัตย์เลยออกมาตำหนิไหม ออกมาผมจะไม่เอาคนนั้นผมไม่ง้อหรอกนะผม no care no สนนะเคยไหม เคยเห็นนายชวนออกมา no care no สนไหมเคยเห็นหัวหน้าพรรคคนไหนเคยเห็นอภิสิทธิ์บอก no care no สนไหมเฮ้ยช่างแม่งมึงกูไม่ง้อแล้วไม่มีวันจะไปผมถามว่าเคยเห็นหัวหน้าพรรคเขาออกมาแบบนี้ไหมไม่มีหรอกเขาผ่านเลขาธิการพรรคประสานรอยร้าวกันหมดนะพรรคการเมืองนะครับนักการเมืองมีราคาของตัวเองทั้งนั้นผมถึงบอกว่าอย่าเลย เห็นแค่นี้คุณอุ๊งอิ๊งก็ไม่เหมาะกับการเมืองแล้วผมพูดเลยว่าไม่เหมาะกับการเมืองเลยผมพูดเลยนะ แล้วถ้าได้คนแบบนี้มาเป็น นายกรัฐมนตรีด้วยโอ้เลยเถิดประเทศไทยชัยโยโหหิ้วปฏิวัติแทนะครับไม่รู้จะยังไงแค่นั้น